ส่องคอมเมนต์ซีรีส์ Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ปิดตำนานลงอย่างสวยงาม แฟนๆต่างชาติจะคิดเห็นอย่างไรกับตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับช่องของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ได้ดูซีรีส์ Harmony Secret ในตอนจบแล้ว รู้สึกยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง ชอบฉากไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ซีรีส์ Harmony Secret จากค่ายเชน สองห้าหกหนึ่ง ปิดฉากลงอย่างสวยงามด้วย Final อี พี ที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก ดราม่า และการสื่อสารถึงความรักทุกรูปแบบ ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้แฟนๆชาวไทย แต่ยังจุดกระแสไปไกลในระดับนานาชาติ แฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยากให้จบ พร้อมผลักดันให้แฮชแท็กของซีรีส์ทะยานติดอันดับสูงสุดบนแพลตฟอร์มโซเชียลในหลายประเทศ และหลังจากปิดฉากลงอย่างสวยงาม กระแสของ Harmony Secret ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในไทยเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปทั่วโลก ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ว่าแฟนๆต่างชาติจะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
คุณเมย์บอกว่าจะมาเอาคืนคุณไอ
คนที่เป็นคู่แข่งในวันนั้น จะมาเป็นคนรักในวันนี้บอกว่าโชคชะตามักเล่นตลกกับเราเสมอ
โชคชะตาก็ส่วนหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้แค่แค่โชคชะตา แต่มันคือหัวใจของเราสองคน
มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันนะคะ ฉันภูมิใจและมีความสุขกับพวกเธอมากๆเลยนะ ฉันหยุดทำงานไปหนึ่งเดือนเพื่อจะได้รู้จักพวกเธอมากขึ้น และช่วงเวลาพักนั้นก็เหมือนเป็นหนึ่งในบทที่มีค่า คุ้มค่ามาก ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ดีลสุดท้ายของ Harmony Secret คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอบคุณที่มอบซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมให้กับพวกเราสาวๆ น่ารักจริงใจและเต็มไปด้วยความดีงาม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลูกหมีซอนญ่า เรื่องนี้เคยพูดไปแล้ว แต่จะพูดอีกครั้งนะ พวกเธอสองคนคือดาราที่สุดยอดมาก มันเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเธอรักการแสดงแค่ไหน ใส่ทั้งความใส่ใจและเวลาไปกับการแสดงและผลงาน และในฐานะผู้ชมมันสนุกมากจริงๆที่ได้ดู คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จูบน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ทั้งฉากนี้เลย ไม่คิดว่าไอเมของฉันจะกอดกันแน่นขนาดนี้ รักพวกเธอมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ พวกเธอทุกคนอะไรเนี่ย จูบโคตรดุเดือด พระเจ้า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สวัสดี ลาก่อน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเธอต้องได้รางวัลมากมายแน่ๆ สำหรับเคมีที่ยอดเยี่ยม ทำได้ดีจริงๆ เก่งมาก ลูกหมีซอนญ่า และเชนสองห้าหกหนึ่ง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทำได้ดีมากค่ะสาวๆ หวังว่าจะได้เจอพวกคุณอีกในซีรีส์หน้า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันคาดหวังกับซีรีส์นี้ไว้สูงมาก หลังจากได้ดู pilot แต่ก็แอบผิดหวังนิดหน่อย หวังว่าครั้งหน้าจะไม่จ้างคนที่ต่อต้านฉากรักจนทำให้มันดูน่าเบื่อ นักแสดงเก่งมากและสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลูกหมีซอนญ่าทำให้ฉันรู้สึกเต็มอิ่มและอบอุ่น บรรยายไม่ถูกเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนที่พวกเธอกอดกันบนเตียง ทำให้ฉันนึกถึงเรื่อง Affair ที่พวกเธอกอดกันแน่น ไม่อยากปล่อย และอยากอยู่ในโมเมนต์นั้น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนจบเศร้ามากเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันสามารถดูได้ที่ไหน ได้โปรดบอกหน่อย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้ย ฉันไม่ชอบเนื้อเรื่องนี้นะ ถึงจะรักพวกเธอมาก แต่เนื้อเรื่องไม่ค่อยถูกใจ รู้สึกว่าฉากที่พวกเธออยู่ด้วยกันมันน้อยไป ฉันเลือก Affair ดีกว่าตั้งพันครั้ง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันอยากเห็นซอนญ่าได้บทเด่นๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สวยมาก ยินดีด้วยกับผลงานนะ เสียดายที่จบแล้ว ทุกคนทำได้ดีมาก ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จูบและความใกล้ชิดของพวกเธอจากแรกๆที่รุนแรงมาก กลายเป็นอ่อนโยนและนุ่มนวลในตอนหลัง ต้องขอบคุณงานภาพยนตร์ ฉันชอบรายละเอียด การเปลี่ยนระดับความเข้มข้นของความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาไปตามความรักของพวกเธอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สุดยอดมาก ชื่นชมทั้งนักแสดง นักเขียน ผู้กำกับ และทีมงานเลย นี่คือซีรีส์ จี แอล ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดู ถึงจะมีแค่ แปด ตอน แต่ก็ทำออกมาได้ดีมาก รอชมซีรีส์ต่อไปของลูกหมีซอนญ่าเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ช่วยเอาผู้กำกับ Affair กลับมากำกับซีรีส์หน้าด้วยนะ ได้โปรด พวกเราต้องการผู้กำกับของเราคืนมา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเธอมองกันด้วยสายตาแห่งความรัก
ฉันรักคุณนะคะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันจะคิดถึงวันเสาร์ของฉันที่มี Harmony Secret มากเลย แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นที่รู้ว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ให้สาวๆ พวกเธอคือนักแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ซีรีส์สวยงามมาก ฉันว่าการดัดแปลงของพวกเขาน่ารักมากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ช่วยเอาซีรีส์ลง YouTube ให้แฟนๆ ในอเมริกาดูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ซีรีส์นี้ยอดเยี่ยม และนักแสดงของฉันก็ยอดเยี่ยมมากๆ นักแสดงเก่ง ฉากและทุกอย่างดูแลอย่างดีจริงๆ เป็นซีรีส์ที่ควรค่าแก่การดูและแนะนำต่อ ขอแสดงความยินดีกับช่องเชนนี้คือซีรีส์ไทยที่ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เคมีระหว่างกันสวยงามมาก และพวกเธอก็เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมทุกคน ลูกหมีซอนญ่าและลิลลี่เบลล่า รักเรื่องนี้ และ Affair คือเรื่องโปรดของฉัน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เพิ่งดูจบ รายการนี้ยอดเยี่ยมมาก อยากให้มีซีซั่นสองจัง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันร้องไห้ทั้งฉากเลย มันจำเป็นมากจริงๆ แม้กระทั่งตอนที่พ่อไอกอดเธอ มันทำให้ฉันนึกถึงพ่อของฉัน เขาเพิ่งเสียไป และฉากนี้ทำให้ทั้งความทรงจำดีและแย่กลับมา ขอบคุณที่ให้ฉันได้มีโอกาสดู Harmony Secret ทำให้วันของฉันพิเศษเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เป็นตอนจบที่ทั้งช็อก น่าติดตาม และขมหวานที่สุดที่ฉันเคยดูในซีรีส์ จี แอล บี ที ไทย พวกเขาสร้างความกดดันจนถึงตอนสุดท้าย วงเล็บตอนที่ แปด จากนั้นพลิกเรื่องให้จบแบบ happy ending มีความสุขแค่ สิบสอง นาที มันทรมานมาก เหมือนถูกขโมยความโรแมนติกและ passion ไป เราคาดหวังมากกว่านี้ การแสดงของสาวๆดีมาก แต่ลูกหมีเกินความคาดหมายของฉัน Harmony ไม่ใช่ Harmony หรอก แต่ฉันรักลูกหมีซอนญ่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว แค่ว้าวจริงๆ ชอบตอนจบมาก ขอบคุณเชน สองห้าหกหนึ่ง ลูกหมีซอนญ่า ลิลลี่เบลล่า และทีมงานทุกคน Harmony Secret ยอดเยี่ยมจริงๆ จะรออีกซีรีส์อย่างใจจดใจจ่อ วงเล็บ บางทีอาจเป็นแนวระทึกขวัญ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีกับซีรีส์เรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ไอควรจะคืนปากกาที่เมย์โยนทิ้งไว้ตรงนั้น พวกเขาทำได้ดีจริงๆ ใน Harmony Secret ตื่นเต้นกับโปรเจกต์ใหม่ของลูกหมีซอนญ่ามาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลูกหมีซอนย่า ฉันรักคุณมากๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกคุณทั้งสองทำได้ยอดเยี่ยมมากในการแสดง อายุยังน้อยแต่ฝีมือการแสดงน่าประทับใจสุดๆ ฉันหวังจริงๆว่าเส้นทางอาชีพของพวกคุณจะส่องแสงต่อไป ฉันกลับไปดูตอนแรกๆหลายรอบแล้ว เพราะมันดีจริงๆ ฉันจะคิดถึงตัวละครของคุณมากๆ สู้ต่อไปนะ และขอให้โปรเจกต์หน้าดียิ่งขึ้นกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉากนี้สวยงามมาก ซอนย่าและลูกหมีสุดยอด ทำได้ดีมากค่ะสาวๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เป็นฉากที่โรแมนติกที่สุดในประวัติศาสตร์ จี แอล ไทย หลังจากผ่านไป สิบสาม ปีก็กลับมา ที ที ไอ วารินตกหลุมรักเมวิกา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เครื่องแต่งกายดีที่สุด เคมีดีที่สุด และการแสดงที่ดีที่สุด ลูกหมีซอนย่า คอมเมนต์ต่อไปนะคะ มันมากไปไหมถ้าจะขอซีซั่นสอง ซีซั่นที่สองที่เล่าเรื่องความสุข การใช้ชีวิตหลังแต่งงานของพวกเธอและสร้างครอบครัวของตัวเอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ได้โปรดเถอะต้องมีซีซั่นสองนะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ขอบคุณทีมงานมากๆ ฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้จริงๆ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก ทั้งบท การแสดง และเพลง อดใจรอซีรีส์ใหม่ของลูกหมีซอนย่าไม่ไหวแล้ว ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันหวังว่าพวกเธอจะมีซีรีส์ใหม่อีกนะ ลูกหมีซอนย่าพิเศษจริงๆ การแสดงใน Harmony Secret สมบูรณ์แบบมาก ทุกการแสดงเต็มไปด้วยคุณค่า เคมีสุดยอด เช้งสองห้าหกหนึ่ง เก่งมากจริงๆ ขอบคุณเช้งสองห้าหกหนึ่ง อย่างมาก การแสดงของพวกเธอสมบูรณ์แบบ ควรได้รางวัล และควรมีโปรเจกต์อีก นี่คือ จี แอล ที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ลูกหมีซอนย่า คู่ควรจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ น่าเสียดายที่หลายคนไม่สามารถเข้าถึงซีรีส์ได้ครบ ฉันหวังว่าพวกเขาจะนำมาลงใน YouTube ในภายหลังนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้โปรดักชันนี้เกิดขึ้นได้ ฉันสนุกไปกับมัน ร้องไห้ หัวเราะ อารมณ์มากมายจริงๆ บอกได้เลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันคิดว่าตัวเองเป็นแฟนตัวยง ขอให้สร้างโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ต่อไป และสนับสนุนคู่หลักทั้งสองเสมอ เพราะพวกเธอในฐานะนักแสดงนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ส่วนของเส้นเรื่อง ฉันคิดว่าน่าจะมีตอนมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับโปรเจกต์แล้วล่ะ ส่งเกาะจากโคลัมเบียค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ Harmony Secret ต่างจาก Affair ตรงที่ Affair มีซับภาษาอินโดนีเซีย แต่ Harmony Secret ไม่มีซับอินโดนีเซียเลย ทั้งที่ฉันอยากดูมากๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนจบที่ขมขื่น หวาน และไม่แน่นอนที่สุดที่ฉันเคยเห็นในซีรีส์ จี แอล บี แอล ไทย เราได้เห็นการทรมาน การหักเหลี่ยม โกหกตลอดทั้ง แปด ตอน และใน สิบสอง นาทีสุดท้ายก็หักมุมแบบสุดขั้ว ลูกหมีซอนญ่าและแฟนๆ สมควรได้รับมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเธอไม่ทำให้ผิดหวังกับการแสดงสุดยอดมาก ฉันจะรักพวกเธอตลอดไป พวกเธอพิสูจน์แล้วว่ายอดเยี่ยมแค่ไหน ซีรีส์นี้สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ซีรีส์ Girl Love ที่ฉันชอบที่สุดคือลูกหมีและซอนญ่า ฉันชอบและรักพวกเธอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ วิธีเอาแฟนกลับมาใน ห้า ขั้นตอน ฮ่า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  คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันคิดว่าผู้หญิงใส่แว่นคือโยโกะจากซีรีส์เรื่องอื่น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนโดนหลอก มีหลายฉากที่เห็นในตัวอย่างแต่หายไปจากซีรีส์ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แฟนลูกหมีซอนญ่าอยู่นี่ค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ช่วยเลือกเรื่องราวดีๆให้ซีรีส์ลิลลี่เบลล่าหน่อย และขอให้มีอีเวนต์สำหรับพวกเธอมากกว่านี้ด้วย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ น่าเสียดายที่เร่งเรื่องเร็วเกินไป ช่วงหนึ่งยังดราม่า แต่อีกแป๊บก็กลายเป็นรักที่ยิ่งใหญ่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันสัมผัสได้ถึงความรัก ความเจ็บปวดของคู่รักและคู่แข่งด้วย ลูกหมีซอนญ่าทำได้ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ในตอนนี้ซอนญ่าสวยเหลือเกิน กล้องยังเน้นให้เห็นโครงหน้าที่งดงามของเธอทั้งหมด คือเธอสวยจริงๆ ลูกหมีซอนญ่ามีความสามารถมาก ควรจะได้รับรางวัลทั้งหมดในปีนี้เลย
ฉันอยากทำมันให้ได้ด้วยตัวของฉันเองมากกว่า คุณก็ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าถึงแม้ว่าการประมูลครั้งนี้จะจบไปแต่โอเรียนากับซูพีเรียก็ยังคงเป็นบริษัทคู่แข่งกันอยู่ดี ไม่วันใดก็วันหนึ่งเราอาจจะต้องกลับมาแข่งกันแบบนี้อีกก็ได้
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ซีรีส์นี้สุดยอด สิบ เต็ม สิบ น่าทึ่งมาก ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและทีมงานทุกคน พวกคุณทำได้ดีเยี่ยม ฉันรักมาก หวังว่าจะได้เห็นอีกเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ใช่เลย พวกเธอสมควรได้ซีรีส์ต้นฉบับของตัวเองจริงๆ กรุณาสร้างซีรีส์ใหม่ให้พวกเธอเถอะ คู่นี้สมควรได้รับ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ปีหน้าลูกหมีซอนญ่าจะได้ซีรีส์ และลิลลี่เบลล่าก็จะได้ซีรีส์ของพวกเธอเองเช่นกัน ไปเจอกันปีหน้า สองพัน ยี่สิบหก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลิลลี่กับเบลน่ารักมาก ฉันหวังว่าซีรีส์หน้าจะเป็นของลิลลี่เบล คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ถ้าไม่มีซีรีส์ที่นำแสดงโดยสองคนนี้ออกมา ฉันจะเสียใจมากนะ ฉันกำลังรอพวกเธออยู่เลยสาวๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยที่ทำซีรีส์สวยงามขนาดนี้ออกมาแค่แปดตอน คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เมย์ทำให้ฉันโกรธมาก เธอกำลังทำอะไร ทำลายหัวใจของเธออีกครั้ง นี่ไม่ใช่ตอนจบที่เราสมควรได้รับ แต่ฉันบอกได้เลยว่าพวกเธอพิสูจน์แล้วว่าเป็นนักแสดง จี แอล ที่ดีที่สุด ด้วยการทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ทั้งหมดนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันไม่อยากให้ซีรีส์จบลงเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของวันเสาร์ของฉัน อยากได้ลูกหมีของซอนย่าและลูกหมีอีก ที่นี่ละตินอเมริกา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันมาจากอินเดียเป็นแฟนตัวยงเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันมาจากเนปาลเป็นแฟนตัวยง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเราทุกคนเป็นแฟนลูกหมีซอนย่า คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันหวังว่าจะมีโปรเจกต์ซีรีส์ใหม่ของลูกหมีซอนย่าอีก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันสาบานว่าจะเอาคืนตอนที่เจอครั้งแรก แต่สุดท้ายก็แพ้ให้เธอตั้งแต่วันแรก ฉันรักเธอไอวริน คำสารภาพรัก นี่มันคือคำสารภาพรักที่ดีที่สุด ความรักของพวกเขาบริสุทธิ์จริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทั้งคู่ทั้งน่ารักและสวยมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันรัก Harmony มาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันเข้าใจแค่คำว่า ฉันรักคุณ ฉันร้องไห้เลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่า Harmony Secret จบลงแล้ววันนี้ พวกเราอยากได้ซีซั่นสอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ มีแค่แปดตอนเองเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยว่า Sunday ของฉันจะไม่มีอะไรให้ดูแล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ นี่คือซีรีส์ Girl Love ที่ดีที่สุด การแสดงเป๊ะตลอด ชอบบท เนื้อเรื่อง กำกับ เสียง ทุกอย่างเลย หวังว่าคราวหน้าจะมีตอนให้มากกว่านี้นะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไม่มีซับเลย ไม่เข้าใจบทพูด แต่เห็นพวกเขาคุยกันอย่างสงบ จูบกันก็ดีแล้วนะ สำหรับตอนนี้จะมีซีซั่นสอง หรือโปรเจกต์ใหม่ของลูกหมีซอนย่าไหม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมมาก ลูกหมีซอนญ่าต้องมีโปรเจกต์ใหม่แน่นอน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เรื่องราวสุดวิเศษ ตอนจบทำให้ฉันซาบซึ้งมากจนร้องไห้ ฉันชอบซีรีส์นี้มาก ให้ร้อยเต็มสิบ ทั้งคู่สวยงามมาก จากนิการากัว ฉันชื่นชมพวกเธอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนสุดท้ายขาดความเข้มข้นไปหน่อย เหมือนรีบเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รักพวกเธอมาก พวกเธอ perfect จริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จนถึงตอนจบทุกอย่างเต็มไปด้วยอารมณ์ ความรักและความผูกพัน ระหว่างคุณไอและคุณเมย์ทำให้ฉันร้องไห้มาก ฉันรักมากจริงๆ ลูกหมีซอนญ่า Harmony Secret เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุด ลูกหมีซอนญ่าคือ จี แอล ที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณมากๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเราอยากได้ซีซั่นสอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันจะคิดถึงพวกเธอมาก หวังว่าจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆของพวกเธอนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ วันเสาร์ของฉันไม่ตื่นเต้นอีกแล้ว เพราะไม่มี Harmony Secret ขอบคุณลูกหมีซอนญ่า ฉันจะรักคุณตลอดไป และคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ไม่มีนักแสดง จี แอล คนไหนทำให้ฉันรู้สึกได้ลึกซึ้งเท่าลูกหมีซอนญ่า พวกเธอคือที่สุดในวงการ แต่กลับถูกประเมินต่ำเกินไป บางครั้งศิลปะไม่ได้รับการชื่นชมจากคนหมู่มาก ผู้คนตื้นเขินเกินไป
ที่ฉันปล่อยให้คุณรอฉันคนเดียวตั้งนานน่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ปล่อยกันไว้นานกว่านี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่แอนได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้ค่ะ การเดินทางอันยาวนานของ Harmony Secret ได้พาผู้ชมสัมผัสทุกอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความเจ็บปวด การทรยศหักหลัง หรือแม้แต่การต่อสู้ทางธุรกิจที่ดุเดือด ซึ่งทั้งหมดล้อมรวมออกมาเป็นเรื่องราวที่ตาตึงใจ และสร้างกระแสตอบรับอย่างถล่มทลายทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศกระแสความนิยมของซีรีส์ครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงพลังของเนื้อหาและการแสดงที่เข้าถึงหัวใจของผู้ชม แต่ยังตอกย้ำถึงศักยภาพของวงการบันเทิงไทยที่ทั้งสามารถก้าวสู่มาตรฐานสากลได้อย่างสง่างาม และเมื่อ Final Episode ได้ออกอากาศ มันไม่ใช่เพียงแค่ตอนจบของซีรีส์ แต่หากเป็นการส่งต่อความทรงจำ ความผูกพัน และความรู้สึกมากมายให้กับแฟนๆ ที่ยังคงดังสะท้อนอยู่ในใจของผู้ชมทุกคนท้ายที่สุดแล้ว Harmony Secret จึงไม่ได้ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความสำเร็จ แต่ยังกลายเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของซีรีส์ จี แอล ไทย ที่ทั้งน่าจดจำและน่าภาคภูมิใจค่ะ ก่อนจากกันไปสำหรับใครที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้ว ช่วยบอกแอดหน่อยค่ะว่า ชอบตัวละครไหนหรือชอบซีนไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้แอดตามไปส่องคอมเมนต์ของซีรีส์เรื่องไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ